จ้ะมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะจ้ะมื้อนี้ก็สิมาต้มแซ่บไก่จ้ะนี่ก็มีเครื่องหลายอย่างอยู่จ้ะนี่ก็พริกแห้งก็ต้องเอาไปคั่วก่อนจ้ะนี่ก็ไก่จ้ะนี่ ไก่ก็ส่วน ขาโตนจ้ะ จ้ะนี่ก็กระเทียมแล้วก็ข่า หอมจ้ะนี่ก็ใบมะกรูด สิไข่หั่นจ้ะนี่ก็ต้นหอมผักชีหอมเปรย์ด้วยจ้ะมีข้าวคั่ว มีมะขามเปียกจ้ะ พริกแห้งด้วยจ้ะนี่ พริกแห้งก็สิตำจ้ะนี่ จ้ะนี่ไก่ด้วยจ้ะนี่ใส่ต้ม ใส่เกลือจักหน่อยจ้ะนี่ มันก็เดือดฟดละจ้ะนี่ก็สิตักฟองมันออกจ้ะนี่ ตักน้ำมันออกให้มันเมิดจ้ะ ต้มมันเปื่อยต้มไว้ประมาณ15 นาทีจ้ะ ก็สิใส่ รสดีจ้ะเพิ่มความหอมความแซ่บจ้ะ สิงไข่จ้ะ สิง ข่าจ้ะนี่ ใบมะกรูดด้วยจ้ะนี่ หอมกระเทียม นี่เราก็สิต้มให้เครื่องมันออกก่อนจ้ะนี่ต้มเพราะว่าเราต้มเนื้อไว้โดนและจ้ะนี่จ้ะนี่ก็สิใส่น้ำมะขามเปียก จ้ะนี่ก็พริกขั่วด้วยจ้ะนี่มาใส่จ้ะ จ้ะผงนัวจ้ะ จ้ะนี่ก็สุกเอาลงก่อนจ้ะนี่ อันนี้ก็ใส่กับขั่วจะน้อยจ้ะนี่ ต้นหอมผักชีจ้ะ หอมเปรย์ ใส่มะนาวจักหน่อยจ้ะ ใส่มะเขือเทศจักหน่อยจ้ะนี่ ให้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะนี่สูตรนี้แซ่บอีหลีจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ครัวบ้านโนนได้เด้อจ้าให้พี่น้องติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อจ้ะสวัสดีค่ะ